สวัสดีครับวันนี้ทีมงานตัวพ่อและใต้สงขลาครับ วันนี้เรามีภาพรถกระบะบรรทุกไม้ยางพาราสองคันนะครับซึ่งวิ่งอยู่บนถนนปะปนกับรถคันอื่นๆนะครับแต่ว่ารถทั้งสองคันนี้ครับ ไม่มีไฟท้ายหรือไฟสัญญาณอะไรเลยนะครับที่ติดอยู่ท้ายรถนะครับซึ่งเสี่ยงที่จะเกิดอุบัติเหตุกับรถที่วิ่งตามหลังมาได้นะครับซึ่งโดยเฉพาะในช่วงที่ทางมืด รถที่ตามหลังมาเนี่ยบางครั้งเนี่ยกว่าจะเห็นก็ถึงตัวแล้วนะครับซึ่งเคยเกิดอุบัติเหตุในลักษณะนี้มาแล้วหลายครั้งนะครับ ดูสิครับ ในช่วงที่ จะเลี้ยวเข้าไปส่งไม้จอดอยู่ตรงจุดกลับรถนะครับถ้าดูไปจากนี้นะครับแทบจะมองไม่เห็นเลยนะครับ ท้ายรถไม่มีไฟก็ไม่มีครับไม่มีอะไรเลยครับที่เป็นไฟสัญญาณเสี่ยงมากครับกับรถที่ตามหลังมานะครับอาจจะเบรกไม่ทันซึ่ง หลายคนก็เคย เจอกับตัวเองมาแล้วนะครับ ดูสิครับจอดอยู่กลางถนนแบบนี้รถที่วิ่งตามหลังมา อาจจะเฉี่ยวชนได้ครับ ก็ฝากไปถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับไม่ว่ากันครับถ้าจะเอารถกระบะบรรทุกมา บรรทุกไม้ยางพาราอาชีพใครอาชีพมันครับแต่ถ้าจะให้ดีเนี่ยก็น่าจะเลี่ยงขนในตอนกลางคืนนะครับน่าจะ บรรทุกไม้ยางพาราในตอนกลางวันจะดีกว่านะครับเพราะรถคันอื่นก็จะเห็นด้วยถ้ามาตอนกลางคืนแบบนี้นะโอ้โหดูสิครับมันมองไม่เห็นครับข้างหลังเนี่ยเดี๋ยวเกิดอุบัติเหตุขึ้นมาความสูญเสียจะมากกว่านี้ครับฝากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องดูแลด้วยครับ